อยู่ใต้น้ำเลยน้ำมันอยู่เทิง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ตอนนี้
ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
น้ำใต้ตอน โอ้ยบ่ต้องเบิ่ง
ว่าสิอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ
ไหลมาอยู่ก่อนเด้อน้ำเด้อ
วันนี้ป้าดาสิมามา
ส่วนมันจะไหลมาพี่ดอก
เฮ็ดไก่ใต้น้ำให้กินนะคะเนาะ
ใส่เอ็ดน้ำใต้ตอนตอนใต้น้ำ
น้ำไต่ตอนไก่ใต้น้ำหรือน้ำไต่ตอนเนี่ยค่ะพี่น้อง
ว่าบ่มีหยังหรอกครับพี่น้องครับ สรุปแล้วมันก็อยู่ใต้ตอน
จ้าจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า
น้ำมันหมู
เรียกแล้ว
พี่น้อง เอาเครื่องลงก่อนเนาะค่ะเนาะบ่ต้องใส่หยัง
ใส่กระเทียมตรงไปไหมน้ำมันหมู
เออกระเทียมนั่นล่ะ เอาไก่ใส่เอาเครื่องใส่ อันนี้นี่ก็สิเอาน้ำใส่ข้างบนเนาะพี่น้อง น้ำปลา
ตัว เข้มเข้ม เยอะเลยแบบ
เกลือในกระปุกปลาสีฟ้าพูน
ไปทางคนนี้แล้ว
อยู่ในในครัวมัน
คือรถเออขาก็เลยนี่คือรถนี่แหละครับ
น้ำกันนั่นล่ะ
พี่น้อง
เสียบไรเสียบไร
ปรุงเครื่อง ปรุงไง เกลือ
ใส่เกียร์สองช้อนโต๊ะมาเห็นไหมนะ
พอพอมัน
<laughs>
กินเข้มคนบ่กินเข้มนะครับ
โอ้
ต้อง
บ่บอกสูตรบ่บอกสูตรปรุงก็ทำไปเนาะ
ปรุงรส
ชูรสสองซ้อนครับ
ก่อนหน่อย เอาพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
หลายก็นั่น มันหัวสิลก
บ่ใส่น้ำเลยแม่นบ่
เดี๋ยว นี่ท่านได้จบตอนตอนยังอยู่วะ
อืม
ต้มไก่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาสามขวดต้มไก่กินก็บ่ได้บาด
อันอัน ปลาแดกปลาแดกโอ้
ปลาร้า
เออปลาแดกดีอยู่น้ำอีก
ปลาร้าหอม
ต้มไก่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาสามขวดตั้งต้มสองไก่หรอก
เอ้ยหอมคัก ขนาดพัดได้สุกเลยพี่น้องเอ้ยหอมหอม มีอะไรใส่อีก
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ใส่ราคา โอ้ เดี๋ยวน้ำนี่ครับ มันจะ คุรั่วคุรั่วครับ ตามน้ำครับ เรียบร้อยเย้
พี่น้องสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ อืมน่าอร่อยจังเลย
ตักสวยๆเป็นใช่ไหม
พี่น้อง แซ่บๆมากินข้าวนำกันนะคะเด้อข้าวเที่ยงเด้อค่ะ เอ้ย